อีสวยเนี่ยมึงอีสวยนี่อยากกินข้าวเจ้าซื้อนี่
อืม อีหยังนะ มันคอยังนะ
ขนม
พ่อคะ ไปตั้งไกลค่ะไม่มีของฝากมาเลยเหรอคะ
กูยืนกูนั่งจ้องได้โดนแล้วนี่ท่านในหอดคิ้วกูอยู่นี่
อืม
เก่งมึงเห็นกูบ่นี่กูจ้องโดนแล้ว
อีสวยมึงก็ตีนเปียกอ่ะ
กูจ้องโดนแล้ว กูจ้องโดนแล้วให้กูตัวยนะให้กูบายเลี่ยเพิ่งซื้อกระไดเก่งกูบ่ไหวแล้วเฮ้ยกูอยากกินน้ำซื้อมาตลาดไหนวะฮะบอกกูนะเก่งแล้วเดี๋ยวกูโปรโมทร้านให้ข้าเจ้าบุ้ยหอมอยู่ขนมแต่ว่าเหม็นขี้คือปากในปากมึงวะ
เอามาของมึงอ่ะกูให้มึงเอามา
เพิ่มร้อนอีกก้อนร้อนอีกก้อน อีหยังนี่ขนมยังนี่
โมจิ
เรียกขนมโมจิ
ฮะ
ไดฟุกุเอ้ยไดฟุกุ
มันไดฟุกุบ่มึงไม่เคยได้ยินจักเทีย
มันอร่อยมากเลยลูก
จริงๆเหรอคะไดฟุกุเหรอคะ ฮะสากอยากกินค่ะสากชอบไดฟุกุมากมากๆเลยค่ะสากชอบมากมากๆเลยค่ะ
นี่นะ นี่นะอ้าอ้าเออเออเออนี่สวยมันก็ตีนเปียกเนี่ยสวย
สากชอบไดฟุกุค่ะพ่อ พ่อคะตามคิวค่ะ
อืม
อืมมันก็เป็นตาแซ่บแท้มากินล่อกันเว้ย
อืม เอามาไหม
อืม
ต้องยืมคำหนึ่งเอาไหม
กูน้ำตากูจะกินแล้วกู
ให้ยืม
กูนั่งจ้องโดนกูนั่งจนตาสวยแล้วก็ถ้าได้หอดเขี้ยวกูอยู่ได้อยู่แล้วชิมนิดนึง
ให้มันชิมนิดนึงได้ปะ
เป็นไงบ้างลูกรีวิวหน่อย
พัดแซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ
พัดแซ่บคักพี่น้องพัดรสชาติมันจะหอมหวานมานี่ ตาสาค่ะตาสาค่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้า
หนูเป็นลูกพ่อนะคะ
นี่กูชิมก่อนเออรสชาติดีครับ
ว้ายโอ้ยบักคุ้ยนี่
รสชาติดีเฮ้ออย่านะพ่อนะ
เอาข้าวสารเอาข้าวสารไปสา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 
อย่านะ อย่านะไปทางในไปทางในไปทางหลังก็ดอก
เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม
ลูกซัว
โอ้อร่อยมากค่ะสากชอบค่ะ
เบิ่ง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 
อุ้ย อุ้ยเอาอีกค่ะ
เบิ่งเบิ่งกูบ่ให้มันกินแล้วมันหาเรื่องเขา
มันหาเรื่องพอมัน
เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
เอาอ่ะเนี้ยเนี้ยเนี้ย
เฮ้ออะไรเก่ง เก่ง ให้กูก่อน
กัดกัดที่มือกูซะละ
อืมเลียปากก็ได้ค่ะ
อย่าเพิ่มต่อไปใคร
ต่อไปใครใครจะเอาต่อไปใครจะเอา
อ่ะ สัก
สากค่ะสากเป็นลูกพ่อค่ะพ่อค่ะ
อาสากเอาเอาเอาสวยสวย
พ่อให้สวยก่อนค่ะ
สวยโอ้ยสวยเอายุมือนี่อื
อื
ม
ม
โอ้ยปิดนิ้วโอ้มันดูดนิ้วกูไอ้เอ้ยไอ้ไอ้ติดเหล็กเอ้ย
นั่งถ่าได้โดนนะ
ไอ้แบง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 มันดูดนิ้วกูถ้าหำแมงเหรอ
มา เก่ง มึงหันมาทางนี่ก่อนกูนั่งถ่าจนคุยเสียกแล้วนี่เร็วๆ โอ้ย
โอ้ยหูมันมันดูดนิ้วมึงล่องบ่
หวานตัวยเลยบัดนี้
จุบจวบจุบจวบเลย
พ่อคะ
นั่งลงทุกตัวนั่งลง
ใส่กระเทียมนี่ยังนี่
นั่งลง
ใครจะกินเนี่ย
อย่าเพิ่มให้มันกินง่ายเลยโอ้บุกเก่งพอแล้ว พอแล้วพอแล้วให้มันจิ้มจิ้มมาเจอ มันกระเจ้าขึ้นรอเลยวะ
เอาเหนียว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 
ไม่มีใครสนใจผมเลยอะ
พ่อพ่อพ่อที่แตกหลายอ้วน
บ้ามึงยืนกินไปเรื่อยๆด้วยมึงยืนไปเรื่อยๆให้มันแนมพอละ ให้มันจมมาเนี่ยหมดแล้ว ไม่ต้องกินแล้ว
อ่าเลียปากกันก็ได้เฮ้ามาได้นี่ถ้ากูเรียกไงว่ากันมันติดแขวมึงว่ากันนะกูจะเรียกออกให้
เอาผิดเสียง
โคตรแซ่บเลยเนี่ย
พ่อคะ
โอ้ยอีสวยโบแมนอยู่มือพี่
อืมมันเจ็บค่ะซื้อมาตลาดใดเนาะกันผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ให้ส่งให้จักหน่อยก็ยังดีนะคะเด้อ เจ็บคักเลยค่ะสวยมาก
มันอยู่ไม่รู้เดี๋ยวมันคืออันมันคืออย่าง
คือผมยังไม่ได้กินเลยครับผมยังไม่มีซีนกับเขาเลยครับ
ในฟุกุอันเนี้ย ยัง
หมดยังคะพ่อคะ อืม งาอยากกินแต่ว่าเหม็นปาก กินบ่ลงเอามาป้อนไหมเนี่ย บ้าเอาป้อนซะมันเหม็นปาก กะรู้แล้วมันเหม็นปากเอามาป้อนซะเอียแอะ เอายัดปากพอเอามันเหม็นปากเอียอืม กะหอมดีได้อล่ะเติดป้าเถอะ ว่ามันกินขี้เว้ย
เบิดแล้วบ่เก่ง
อีสวยปากก็คือเหม็นแท้
เก่งเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ท่านในหอดคิ้วกูติ
เบิดแล้ว
ไหนกูเลียถุงก็ได้มะเอาถุงมา
เบิดแล้วเบิดแล้วเศร้าเศร้าเศร้า
กูเลียถุงกูยังว่ากูจะเลียถุง เอาถุงใหม่กูเลียแน่กูมักเลียถุงเออหั่นละ เออเลียถุงเลียถุงเออ เออนัวแซ่บ
มักเรียกติซู
อืมมักเลียตัวมาตันที่ติดว่ะเอามาอีกในตอนหนึ่ง
ติดหยัง
ติดหี <laughs> ติดแล้วเลย
อ้ายหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เกี่ยมใช่